ระหว่างที่ ผมสั่ง ไอ้วาล์วตัวใหม่เนี่ยมันใช้เวลาประมาณ อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราก็ ต้องการใช้ แก๊สนะครับเราเราต้องการใช้เครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็ ต่อตรงบายพาสไป แต่ว่าเราต้องเสียเวลาในการปิดเปิดวาล์วแก๊สนิดนึงนี่ วิธีการต่อตรง นี่ครับ วิธีการต่อตรงก็คือเราก็จะใช้ สายไฟนะครับเราเอาสายไฟมา มาขวางตรงนี้ไว้นี่เราสายไฟ อันนี้เป็นสายไฟนะครับสายไฟเอามาวางไว้ตรงนี้ มาวางไว้ตรงหน้าสัมผัสนี้ หน้าวางไว้ตรงหน้าสัมผัสตรงนี้นะครับ วางไว้แล้วเราก็เอาเทปเทปพันสายไฟนะครับ ปิดไว้อีกทีหนึ่งนะครับเวลาที่ตรงนี้เวลาที่ตรงนี้มันไปปิด มันไปปิดที่กลไกใช่ไหมครับมันก็จะปิดไม่สนิทแก๊สก็จะสามารถไหลไปที่หัวจ่ายได้นะครับมันก็จะทำให้เรา สามารถใช้ชั่วคราวไปก่อนได้นะครับ อันนี้ระหว่างนี้เราสามารถใช้งานได้ ระหว่างนี้เราสามารถใช้งานได้นะครับเราจะต่อตรงแก๊สผ่านกับถังแก๊สโดยตรงเลยโดยไม่ผ่านตัวนี้นะครับแต่ว่า สิ่งสิ่งที่สำคัญคือเราต้องคอยปิดปิดแก๊สนะครับหลังที่เราเลิกใช้เราก็ปิดเวลาจะใช้เราก็เปิดนะครับอย่าลืมปิด เปิดถังแก๊สนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตัวนี้เลยนะครับวัดนี่ขนาดเหมือนกันเดะ อันนี้ผมสั่งมาจากในแอปนะครับ ในแอปก็มันมีหลายราคานะครับมันมีตั้งแต่ร้อยกว่าบาทสองร้อย สามร้อย สี่ห้าร้อย มันมีหลายราคาเหลือเกินแต่ว่าผมเลือกอันละแปดสิบบาทนะครับรวมค่าส่งก็ประมาณร้อยหน่อยๆนะครับ ประมาณร้อยหน่อยๆไม่ได้ไม่ต้องใช้แพงก็ได้ ถ้าเสียปุ๊บเราก็เปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับ